สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบวันนี้นะคะ จะทำเมี่ยง เมี่ยง หน้ากากหมูนะคะ ขออนุญาตไปเตรียมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ค่ะ ใส่หม้อไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำเมี่ยงหน้ากากหมูทานกันนะคะ วัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นหน้ากากหมูล้างทำความสะอาดตัดชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีกระเทียมทุบแค่พอแตกนะคะ หอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เพื่อนต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือด ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องสมุนไพรเรา ใส่เยอะๆเลยครับ ใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ <laughs> หน้ากากหมูแบบเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้จะใส่หม้อหมดหรือเปล่า เสร็จเพื่อนๆก็ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ใส่แค่เกลือก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หน้ากากหมูลงไปเลยค่ะ ไม่รู้จะใส่หมดหรือเปล่านะคะ ก็เลาะกระดูกก็ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ น้ำซุปจะได้อร่อย เหลือเดี๋ยวทำต้มแซ่บต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ <laughs> ใส่ต้มหมดเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ เต็มหม้อเลยค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเดือดนะคะเพื่อนๆ มีข่าด้วยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป รอเดือดสักครู่นะคะ ตอนนี้หมูก็หน้ากากหมูที่ต้มไว้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เพื่อนก็ตักฟองฟองออกนะคะ ค่อยๆตักออกเรื่อยๆนะคะ ตักออกนะคะ ต้มไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนสุกค่ะ ตอนนี้หมูที่ต้มไว้นะคะ ก็ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ เกือบชั่วโมงแล้ว อันนี้มาเติมผงปรุงรสกันนะคะ เติมเสร็จก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ จนกว่ามันนุ่มดีอะค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวขอ รอนุ่มอีกหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้หน้ากากหมูที่ต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้ากากหมูเพื่อนๆ หน้ากากหมูเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆผักสดๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันจ้า เมนูแซ่บๆอีกแล้วนะคะวันนี้ หน้ากากหมูค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆผักสดค่ะ